รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ร่วมกับ บริษัทวัฏฏะคลาสสิฟายจำกัด เสนอรายการ คนไทยหายจน
คิดทันข่าว รู้ทันคน ไม่อับจนสติปัญญา คนไทยหายจน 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 คนไทย หายจน
คนไทยหายจน ช่วง โลกวันนี้มีอะไร สนับสนุนโดย หนังสือพิมพ์โลกวันนี้รายวัน เปิดโลกความคิดใช้ชีวิตทันโลก
คนไทยหายจน ช่วง โลกวันนี้มีประเด็น นำเสนอเรื่องราวของพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน ที่เรามักเรียกกันติดปากว่าแอร์สจ๊วต อาชีพที่ต้องทำงานอยู่บนฟ้า อาชีพที่หนุ่มสาวกี่ยุคกี่สมัยก็ใฝ่ฝัน แต่เบื้องหลังชีวิตการทำงานก็ไม่ได้สบายเหมือนเดินเล่นอยู่บนปุยเมฆ
ผมว่าด่านนี้ยากสุดคือสัมภาษณ์ภาษาไทย มันคาดเดาอะไรได้ยากนะฮะ
ความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่งคือเขาก็จะเวลา train เนี่ยเขาจะให้เราดูภาพเลยว่าเนี่ยคือเหตุการณ์จริงพอเราเห็นจริงๆแล้วมันน่ากลัวจริงๆค่ะ
ช่วงโลกวันนี้มีไอเดีย เรื่องราวเทคโนโลยีอันทันสมัย ทั้งรวดเร็ว สะดวกสบาย และการใช้ชีวิตที่ง่ายยิ่งขึ้น ปิดท้ายด้วยช่วงโลกวันนี้มีธรรมะ ธรรมะคติสอนใจ ส่งคุณผู้ชมเข้านอนจากพระพยอมกัลยาโน
อย่างที่เราเคยได้ยินข่าวว่า พ่อที่ไม่ยับยั้งเบรกลั้งอารมณ์ไฟต่ำ
คนไทย หายจน
เข้มข้นแค่ไหน วัดไม่ได้ด้วยขนาด ขนาดเล็กแต่เข้ม มากกว่าได้ข่าว คือได้คิด โลกวันนี้ฉบับดิจิตอลรายวัน อ่านได้แล้ววันนี้ ทั่วไทย ทั่วโลก โทร 02 422 8000
อดทนสู้อย่ายอมแพ้ แม้หนทางจะแสนไกล สู้ไป คนไทยไม่เเคยทิ้งกัน
ถึงเวลาแห่งความสุขแล้ว
สนุกสนานร่วมกันทุกเส้นทาง สะดวกสบายทุกครั้งที่จองตั๋ว สุขใจทุกครั้งที่ได้รับ ทุกเรื่องราวการเดินทาง บขส.เพิ่มความสุขให้ทุกคน บริษัทขนส่งจำกัด ขนส่งความสุขทั่วไทย
อดทนสู้อย่ายอมแพ้ แม้หนทางจะแสนไกล สู้ไป คนไทยไม่เคยทิ้งกัน วันวานผ่านพ้น ทุกระทมเท่าไร ให้มันเลยผ่านไปแล้วกัน วันนี้วันใหม่ วันนี้เริ่มใหม่ ก้าวไปสู่จุดหมายด้วยใจมัน วัฏฏะสร้างสรรค์ สร้างฝันให้เป็นจริง คนไทย หายจน
โลกวันนี้มีประเด็นช่วงที่ 1 สนับสนุนโดย Pocketbook เป็นได้แน่แอร์สจ๊วต
เฮฮาการ์ตูนคนหายใจ
เครียดไม่เครียด โอ้โห สนามบินสุวรรณภูมิใหญ่จังนะพ่อ
ตื่นเต้นละสิจ๊ะ จะได้ขึ้นเครื่องบิน
ทำอะไรครั้งแรกก็ตื่นเต้นทั้งนั้นแหละแม่
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เที่ยวบินของเรา กรุณานั่งประจำที่และรัดเข็มขัดค่ะ
ไม่ต้องตื่นเต้นลูก
ผมกลัวครับ ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะหนู เพราะนี่คือเครื่องแอร์บัสรุ่นใหม่ล่าสุดของสายการบินเรา รับรองว่าปลอดภัย1,000,000%เลยจ้า
เอ๊ะเสียงอะไรดังคอกแคกคะคุณแอร์
อ๋อ <laughs> สงสัยกัปตันจะลืมปิดไมค์แน่เลยอะค่ะ
โอ้โห เครื่องแอร์บัสเนี่ยมันใหม่จริงๆเลยนะครับกัปตัน ผมมันตื่นเต้นจังเลย
เอออย่าว่าแต่คุณเลยที่ตื่นเต้น วันนี้
ผมก็เพิ่งจะได้ขับเครื่อง Airbus ครั้งแรกเหมือนกัน ดูสิ ไม่รู้ปุ่มอะไรต่ออะไร นู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมด
จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือรายการคนไทยหายจนนะครับพบกันทุกวันพุธ
ครับ
4 ทุ่มครึ่ง
ครับรายการคนไทยหายจนครับรายการที่นำเสนอมุมมองต่างๆนะครับเพื่อให้คนไทยนั้น ไม่จนสติปัญญานะครับแล้วก็เรียนรู้ใจเขาใจเราครับ
ผมชูวัส เลิศสิริสุขนะครับ
ครับผมพิชญ์ พงษ์สวัสดิ์ครับเราจะไปคุยกับอาชีพที่เป็นอาชีพที่หลายคนใฝ่ฝัน
ครับสำรวจกี่ทีกี่ทีเนี่ยก็ติดอันดับท็อปทั้งสิ้น
นะครับ ครับผมก็ท่ามกลางบรรยากาศของ การเฟื่องฟูของธุรกิจการบิน
ครับ
นะครับในประเทศไทยเดี๋ยวนี้ก็มีสายการบินมากมายนะครับรวมทั้งสายการบินต่างชาติด้วยเรากำลังพูดถึงอาชีพแอร์โฮสเตสและก็สจ๊วตครับ
แต่ว่าก่อนอื่นเราไปพบกับสกู๊ปดีๆก่อนครับ
ครับ
แอร์สจ๊วตคือหนึ่งในอาชีพติดอันดับของหนุ่มสาวที่มองหาความก้าวหน้าในชีวิต อาชีพที่สังคมไทยให้การยอมรับ ทั้งในเรื่องของรายได้ สวัสดิการ ภาพพจน์ รวมถึงการได้เดินทางท่องเที่ยวไปในตัว กว่าจะได้เป็นแอร์สจ๊วตไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เพราะต้องมีคุณสมบัติที่เหมาะสม อีกทั้งยังต้องผ่านด่านการคัดเลือกอีกมากมาย กว่าจะได้เป็นแอร์สจ๊วตได้ไม่ใช่แค่หล่อสวยอย่างที่หลายคนคิด
ในเรื่องของการแต่งกายที่จะไปสมัครเนี่ยก็ค่อนข้างจะต้องเรียบร้อย แล้วก็อาจจะแตกต่างจากการสมัครงานทั่วไปนะคะ ใส่สูทที่ค่อนข้างจะเป็นสมัยนิยมนะคะ คือเป็นสูทแขนยาวแล้วก็สีเข้ากัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน้องๆต้องไม่ลืมความสวยนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ ช่วยได้ในเรื่องของเมคอัพและรวมถึงการเลือกเสื้อผ้าที่ค่อนข้างจะเข้ารูปหน่อย มาดูในเรื่องของการแต่งกายสำหรับน้องผู้ชายนะคะ ก็คือจะต้องใส่สูทเลยนะคะ รวมถึงใส่เนคไทด้วยพี่ส้มขอแนะนำเลยนะคะว่าสูทของน้องผู้ชายจะต้องไม่ใช่สูทเหมือนที่นักการเมืองใส่คือสูทที่ใส่แล้วดูแก่สูทของน้องผู้ชายเนี่ยต้องค่อนข้างเข้ารูปอย่าถึงกับใส่กางเกงรัดมากนะคะ แค่เป็นกางเกงขาตรงนะคะ แต่เป็นขาลีบขาเล็กหน่อยก็ได้นะคะ
พบกับแขกรับเชิญ คุณเอกภพ ณ นคร สจ๊วตจากสายการบินไทย และแอร์โฮสเตสจากแอร์เอเชีย คุณกาญจนา ชาวนาแก้ว
ช่วงนี้ก็มีโอกาสได้ไปเห็นหนังสือเล่มหนึ่งเข้านะครับหนังสือชื่อว่าเป็นได้แน่แอร์สจ๊วตนะครับเพราะว่า
ในนี้มีหลายสายการบินนะครับแล้วก็สัมภาษณ์บุคคลเยอะทีเดียวนะฮะ
ครับ ที่อยู่ในอาชีพนี้นะครับแรงบันดาลใจความใฝ่ฝันขั้นตอนกระบวนการต่างๆที่จะมาก้าวมาเป็นแอร์และสจ๊วตนะครับวันนี้ก็เลยเชิญมาตัวเป็นๆแนะนำสจ๊วตก่อนครับ
ครับ ฮะ
คุณเอกภพ ณ นครนะครับหรือคุณตั๊กครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับแล้วแอร์โฮสเตสของเรานะฮะคุณกาญจนาชาวนาแก้วนะครับหรือคุณการนะครับสวัสดี
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
คุณตั๊กนี่เป็นสจ๊วตจาก
สายการบินไทย
สายการบินไทย
ครับประสบการณ์ 23 ปีแล้วครับ
นะครับ TG International นะครับเป็นสจ๊วตที่อยู่ชั้น
ครับ
First Class
ครับตอนนี้มาบิน
ใช่ไหมครับ
Economy Class ได้ครบทุกคลาสนะ
ส่วนคุณการนะครับ
เป็นแฟนกัปตันได้
ครับ
ประสบการณ์ที่แอร์เอเชียมา 2 ปี
ครับ
นะครับก็อยู่ First Class เหมือนกัน
สอบยากไหมครับ
ก็ขั้นตอนเยอะฮะ
ขั้นตอนเยอะ
แล้วก็คู่แข่งเยอะ
ครับ
สมัครง่ายแค่ใช้วุฒิม.6
อ่า
แต่ที่มันยากก็คือว่าคนสมัครกันเยอะ
เคยมีป .6 เป็นพัน
ครับ
เยอะมาก
นะครับ
แล้วกับสาวๆสมัยนี้เนี่ยเขายังใฝ่ฝันเป็นแอร์โฮสเตสกันอยู่ไหมฮะ
เยอะค่ะ
ยังเป็นอย่างนั้นอยู่
ใช่ค่ะ
จริงๆวุฒิเนี่ยเอาแค่ม .6
ของแอร์เอเชียนี่ปริญญาตรีนะคะ
อ่
ครับ
ตอนหลังเขา
า
ใช่
ปรับฮะ
ตอนหลังก็
ใช่
ตอนหลังการบินไทยก็ปรับเป็นปริญญาตรี
ปรับ เป็นปริญญาตรี
อย่างคุณการเนี่ยเรียนเรื่องธุรกิจโรงแรมมาใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
ฮะ มีเรื่องที่เกี่ยวกับสายการบินไหมฮะ
ก็มันก็ไม่ได้เกี่ยวเชิงทีเดียวอะค่ะคือเกี่ยวในทางด้านว่ามันเป็นงานบริการเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะรู้แล้วว่าแบบเออเราต้องบริการยังไงลูกค้าถึงจะประทับใจอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ
อืมฮึอืมฮึแปลว่ามาจากการฝึกอบรมของสายการบินเอง
คือ
ไปฝึกนานไหม
ก็
ฝึกนานเหมือนกันฮะคืออย่างที่ตอนสัมภาษณ์เนี่ย กรรมการเขาจะพยายามมองว่าบุคลิกของคนที่มาสมัครเนี่ย มี service mind หรือเปล่า
ครับ
มีจิตสาธารณะจิตบริการหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็จะมี
ครับ
การสัมภาษณ์แบบเป็นทางการมั่งกึ่งทางการมั่ง
ครับ
เช่นเขาจะสมมติสถานการณ์จำลองถ้าคุณเจอแบบนี้คุณจะทำยังไงอะไรเงี้ย
เขาแบ่งขั้นตอนการสอบมีกี่ขั้นตอนครับ
ขั้นตอนเอาเรียงก็คือตั้งแต่เขียน
ครับ เขียนใบสมัคร
ใบสมัคร
ครับ
แล้วก็คัดใบสมัครเนี่ยก็คือมีตกตั้งแต่เขียนใบสมัครด้วย
ครับ แล้วฮะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นการ นัดสอบ สัมภาษณ์
ครับ
ภาษาไทย
ครับ
อันนี้ก็ล่วงกันอีกเกินครึ่งอีกหลังจากนี้ก็เป็นไปสอบโทอีก
ครับ ใช่ไหม
ครับคือเป็นภาษาอังกฤษพื้นฐานทั่วไป
ครับจากนั้นนะครับพอผ่านอีก
ก็ ผ่านอีกก็ไปสอบ สัมภาษณ์ภาษาอังกฤษ
สอบสภาพภาษาอังกฤษอีก
ครับโดย ตัวต่อตัวเลย
ครับเพราะอันนั้นสอบอาจจะเก่งได้
ตอนนี้ก็ไปตรวจร่างกาย
ครับ ครับ
ตรวจเลือด
ครับ
ตรวจสายตาตรวจหูตรวจทุกอย่างเขาเรียกว่า
ครับ
สำหรับผู้ทำงานในอากาศ
ครับ
คือต้องมีบุคลิกเขาเรียกว่าสุขภาพต้องค่อนข้างจะแข็งแรงกว่าคนอื่นเขา
ครับนะครับแล้ว
ด่านไหนยากสุดฮะ
สมัยนี้ ด่านยากมันแล้วแต่คนนะคือถ้าอย่างเราถนัดภาษาอังกฤษแล้วว่าภาษาอังกฤษง่าย
ครับ
ผมว่าด่านนี้ยากสุดคือสัมภาษณ์ภาษาไทย
อืม
อ๋อ
มันคาดเดาอะไรได้ยากนะฮะ
ครับ
ครับ
คุยกันดีๆเหมือนจะได้